นะคะความเกลียดหรือวิญญาณซึ่งไม่ยอมให้อภัยนี้เป็นศัตรูเบอร์หนึ่งนะคะเพราะว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งการคืนดีเป็นพระเจ้าแห่งการให้อภัยอ่านแล้วไม่ตอบ เหมือนเป็นการลงโทษเข้าไปในตัว เจ้านะคะ ต่อไปนี้ข้าพเจ้าจะขออนุญาตแชร์พี่น้องอย่างหนึ่งว่าพระเจ้าเรียกเรามาสู่แผนการพระเจ้าพระเจ้าเรียกเราจากยาจกสู่เศรษฐีพี่น้องที่มาที่คริสตจักรเนี่ยพี่น้องจะไม่กลับไป อยู่ในลักษณะยากจนข้นแค้นอีกเพราะว่านี่เป็นสัญญาของพระเจ้าโรคภัยไข้เจ็บก็เหมือนกันถ้าพี่น้องตั้งใจแสวงหาพระเจ้าจริงๆพี่น้องก็จะมีสุขภาพดีแล้วก็ตายบนเก้าอี้โยกนั่นคือ น้ำพระทัยสูงสุดของพระเจ้านะคะบอกว่าเมื่อคนบาปกลับใจมาเชื่อพระเจ้าเวลานั้นเขาตกอยู่ในสภาพแตกร้าวและไม่มีความสุขนะคะเราต้องสอนเขาให้รู้ถึงว่าพระเจ้านั้นประทับอยู่ในชีวิตของเราและเราได้รับการอุดมสมบูรณ์ทุกประการอยู่ในพระเยซูคริสต์แล้วนะคะเราต้องย้ำไปในใจว่าเราต้องร่วมมือกับพระเจ้าในฐานะเราเป็นผู้เชื่อใหม่บางครั้งเราไม่รู้ว่าพระเจ้ามีพระสัญญาอะไรบ้างเราถึงต้องเรียนพระคัมภีร์นะคะเราต้องศึกษาพระคัมภีร์ร่วมกันเพราะเราจะได้รู้ว่าเราจะใช้พระสัญญาข้อนี้ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงสถิตกับเราเวลานี้อย่างไรนะคะแต่ถึงนั้นก็ตามก็มีบางอย่างนะคะที่เป็นท่ออุดตันที่ทำให้เราไม่สามารถรับพระพรเหล่านั้นได้ข้าพเจ้าจะพูดถึงความบาป4ประการนี้นะคะถ้าหากเป็นพี่น้องก็ถ้าวันนี้พระเจ้าพูดด้วยก็ขอให้เรา ขอกับพระเจ้าว่าให้เรากลับใจนะคะเพราะว่านี่เป็นบาปที่ทำให้เราไม่สามารถได้รับการรักษาแบบ 100% หรือเราไม่ไปถึงพระสัญญาสูงสุดนะคะบาปแรกนะคะเป็นบาปของความเกลียด นะความเกลียดเป็นบาปชนิดแรก ซึ่งเราจะพิจารณากันในนี้ว่าจะเห็นได้ว่ามนุษย์ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่อย่างมากกับความเกลียดถ้าท่านเก็บงำความเกลียดเอาไว้ในใจของตนท่านจะไม่อาจมอบชีวิตให้กับพระเจ้าไว้ใช้ได้ พระเจ้าจะไม่ปฏิบัติผ่านชีวิตของคนที่มีความเกลียดอยู่ในใจ นะคะความเกลียดหรือวิญญาณซึ่งไม่ยอมให้อภัยนี้เป็นศัตรูเบอร์หนึ่ง นะคะเพราะว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งการคืนดี เป็นพระเจ้าแห่งการให้อภัย ถ้าวันนี้ใจของเรายังมีความเกลียดอยู่นั่นเป็นศัตรูเบอร์หนึ่งที่ทำให้เราไม่รับพระพรอย่างเต็มที่นะคะในพระคัมภีร์มัทธิวบทที่6ข้อ14ถึง15พระเยซูคริสต์ตรัสว่าถ้าท่านยกความผิดของเพื่อนมนุษย์พระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์จะทรงโปรดยกความผิดของท่านด้วยแต่ถ้าท่านไม่ยกความผิดบาปเพื่อนมนุษย์พระบิดาของท่านจะไม่ทรงโปรดยกความผิดของท่านเหมือนกัน นะของสมัยที่ผ่านมาข้าพเจ้านอนหลับฝันไปนะคะถึงบางท่านที่ รู้สึกว่าข้าพเจ้ายากมากที่จะให้อภัยนะคะแต่ว่าขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าประทานความฝันในความฝันก็ เราก็กอดกันนะคะแล้วก็ขอโทษกันแล้วก็คืนดีกันร้องไห้ข้าพเจ้าฝันอย่างนี้ติดกันมาหลาย หลายอาทิตย์แล้วค่ะข้าพเจ้าเชื่อว่าสิ่งนี้มาจากพระเจ้านะคะว่าพระเจ้าต้องการให้ข้าพเจ้านั้นเทศนาด้วยเป็นแบบอย่างว่า ข้าพเจ้าเองก็ต้องไม่เก็บความเกลียดอยู่ในจิตใจบางทีมันไม่ได้เกลียดอะแต่ว่าไม่อยากมองหน้า <laughs> วันนี้ไม่เกลียดแต่ว่าไม่อยากได้ยินเสียงอะไรเงี้ยนะคะไม่อยากเห็น Facebook โผล่ขึ้นมาเนี่ยไม่อยากฟีดunfollow ไปเลย unfriend ไปเลยอะไรเงี้ยนะคะคือบางทีเนี่ยเรา อย่างวันก่อนเนี่ยอาจารย์คมเอกสอนในกลุ่มแคร์นะคะข้าพเจ้าก็รู้สึกว่า คนนี้พิมพ์อะไรมาข้าพเจ้า จะอ่านแล้วก็ ไม่ตอบ อ่านเฉยๆแล้วไม่ตอบเป็นการลงโทษ <laughs> แล้วก็อาจารย์เอกก็เทศนาตรงนั้นบอกว่าบางครั้งนะเราดูนะอ่านแล้วไม่ตอบ <laughs> เหมือนเป็นการลงโทษเข้าไปในตัว นั่นแหละท่านกำลังทำผิดต่อพระเจ้า <laughs> ข้าพเจ้าก็เลยตอบสติกเกอร์ไปนะคะอ๋อไม่ได้ไม่ได้เราต้องรักษาจิตสำนึกของเราแม้ว่าบางทีสิ่งที่เราเจอมันมีเหตุผลมากมายที่เราจะแบบ เก็บเอาไว้เลยนะคะแต่ว่าพระเจ้าบอกว่าไม่ได้ ความเกลียดเป็นอุปสรรคอย่างใหญ่หลวงนะคะแล้วก็มีเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่งนะคะวันนั้นเขานะคะเข้ามาในที่ประชุมแห่งหนึ่งนะคะมาพร้อมกับมีดนะคะคนก็ตกใจกันใหญ่เลยว่าผู้ชายคนนี้ถือมีดมาทำไมเขาบอกว่า อยากตายอะไรเงี้ยมันอยากตายในโบสถ์นะพี่น้องถือมีดเข้ามานะคะเขาบอกว่า คนเขาบอกว่าใจเย็นๆเกิดอะไรขึ้นกับคุณเขาบอกว่าผมอยากตายอยากจะฆ่าให้หมดเลยอยากจะฆ่าตัวเองด้วยนะตอนนี้พี่น้องคงเห็นในหนังสือพิมพ์เต็มไปหมดเลยว่าไปฆ่าคนอื่นก่อนแล้วก็มาฆ่าตัวเอง <laughs> พี่น้องบางทีมีใครบางคนแค้นเรานะมาฆ่าเราก่อนหลังจากนั้นก็ฆ่าตัวเองพี่น้องคงไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแบบนั้นใช่ไหมไม่รู้โกรธแล้วมันแต่ปีไหนนะแต่ว่าวันนี้นึกอยากจะมาฆ่าเราก็มาอะไรเงี้ยหวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นแบบนั้นแน่นอนมันจะไม่มีนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในคริสตจักรที่เต็มไปด้วยการทรงสถิตของพระเจ้าจะไม่มีใครมาทำแบบนั้นนะเขาบอกว่า เขามีเหตุผลที่เขาจะทำแบบนี้บอกว่าระหว่างสงครามเกิดขึ้นเนี่ยเขาเนี่ยเป็นคุณพ่อคนหนึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะแล้วก็วันนั้นอ่ะช่วงสงครามนั้นน่ะเหตุการณ์ต่างๆก็คือลำบากมากเขาก็เลยต้อง พาตัวเองอ่ะไปเป็นเขาเรียกไปรับจ้างอยู่ต่างประเทศนะคะแล้วก็ทำงานเหนื่อยมากใส่ตัวแทบขาดเลยนะคะแล้วก็ส่งเงินมาที่บ้านนะคะเป็นเวลาหลายปี แต่ว่าไม่รู้เลยว่าภรรยานั้นอ่ะไม่อยู่แล้วนะคะภรรยาเอาเงินไปนะคะกับพร้อมกับลูกเมื่อกลับมาถึงไม่เจอใครเลยนะคะเจอแต่ความว่างเปล่าเขาบอกด้วยความเสียใจมากเขาเลยเดินทางไปหาพ่อตาแม่ยายว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมลูกเมียทิ้งผม แล้วสามีภรรยาก็บอกว่าพ่อตาแม่ยายบอกว่าอ้าวนึกว่าตายไปแล้วไม่ติดต่อกันไม่ได้เอางี้เอาเงินไปโยนเงินให้800 บาทไปให้พ้นเขาบอกเขา โกรธมากเลย สมควรแก่การตายทั้งครอบครัวเลยตายยกครัวเลยนะทั้งพ่อตาแม่ยายแล้วก็ภรรยาด้วยเขาบอกเขาโกรธมากเลยแต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เขาบอกวันนี้ผมมาที่มาโบสถ์ก่อน มาสารภาพบาปก่อน <laughs> แล้วหลังจากนั้นเนี่ยฆ่าให้หมดเลยอะไรเงี้ยนะคะแล้วอาจารย์ท่านนั้นก็เลยบอกว่าคุณครับวันนี้สิ่งที่คุณทำน่ะมันไม่ถูกต้อง คือคุณรู้ไหมว่า คือมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องที่เราจะฆ่าคนอื่นแต่ผมรู้ว่าคุณบาดเจ็บแค่ไหนแต่ว่าพระเยซูอ่ะช่วยได้แม้กระทั่งความเกลียดที่มันฝังลึกมากนะวันนี้ผมหนุนใจว่าให้คุณทำตามพระบิดาบอกว่าจงอวยพรศัตรู ยากมากเลยนี่จะฆ่าเลยบอกให้อวยพรเนี่ยบอกมันยากครับผมทำไม่ได้ให้ผมกลับใจมาหาพระเยซูได้แต่ให้ผมอวยพรภรรยามันทำไม่ได้จริงๆมันโหดร้ายเกินไปสำหรับผมโอ้แต่ถ้าคุณไม่ทำแบบนั้น ที่คุณป่วยอยู่คุณเป็นวัณโรคใช่ไหมคุณจะไม่หาย ว่า ถ้าคุณไม่อวยพรคุณจะไม่หายพระบิดาบอกว่าจงอวยพร แก่ศัตรูของท่านตรงกันข้ามจงอวยพรเขาแน่นอนว่าทุกคนบนโลกนี้เวลาที่มีใครมา กับเราเราก็อยากจะทำกลับแต่พระบิดาบอกว่าตรงกันข้ามพระบิดาบอกแล้วไงรู้ดีว่าเราจะอยากทำอะไร แต่ตรงกันข้ามจงอวยพรบอกว่าถ้าคุณอวยพรเขาคำอวยพรทุกประการมันจะตกมาถึงคุณก่อนเพราะมันออกจากปากของคุณเขาก็เลยบอกว่า ได้ครับนะผมจะอวยพรนะบอกว่า ชายคนนั้นก็คุกเข่าลงนะกล่าวคำอวยพรถึงภรรยาโอ้พระเจ้าขออวยพระพรแก่ภรรยาของผมเมียของผม อวยพรเขาด้วย กัดฟันนิดหน่อยนะคะโปรดให้ได้รับความรอดพระเจ้าขอให้เขาได้รับพร มันยากมากเลยนะแต่สุดท้ายนะคะมันก็โล่งนะชายคนนี้ก็กล่าวคำอวยพรถึงภรรยาอยู่เรื่อยๆนะต่อมาไม่นานนะคะหลังจากนั้นเขาก็หายจากวัณโรคแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือแล้วฤทธิ์เดชของพระเจ้าก็เคลื่อนไหวในเขาเจริญรุ่งเรืองในสุดเขาก็มีเงิน ก้อนใหม่ที่เข้ามาแล้วก็เกิดการคืนดีภรรยาลูกก็กลับมาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัว นะพี่น้องมันช่างต่างกันมากเลยนะคะตอนแรกนี่คือเลือดสาดเลยใช่ไหมคะจินตนาการในภาพก็คือแบบไปฆ่าอย่างที่เลยมันโหดร้ายมากที่ทำผมแต่ตอนนี้คือพระเจ้าพลิกสถานการณ์นะคะแล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนกันนะคะเป็นครูประจำโรงเรียนป่วยเป็นโรคข้ออักเสบนะคะได้รับการบำบัดมาจากหลายโรงพยาบาลนะคะแล้วก็มาตะโกนบอกพูดอย่างจริงจังว่าพระเจ้าทำไมพระเจ้าทำไม่ได้ทำไมพระเจ้าไม่รักษาโรคแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็พูดในใจของผู้รับใช้พระเจ้าว่าเพราะว่าเขายังไม่ให้อภัย นะบอกว่าผู้หญิงคนนี้บอกว่า ดิฉันหย่ากับสามีแล้วค่ะจะไม่ให้อภัยได้ยังไงบอกว่าคุณยังไม่ได้หย่าครับ เพราะคุณยังไม่ได้หย่าในหัวใจของคุณ บอกว่ามันเป็นยังไงคะดิฉันหย่านะคะหย่าจริงๆหย่าตามกฎหมายและทางจิตใจน่ะดิฉันก็ไม่รู้แต่ฉันก็แอบด่าทุกวันเลยนะคะบอกว่าทุกๆวันคุณพี่ยังสาปส่งและเกลียดชังเขาอยู่ในจินตนาการของคุณคุณพี่ยังไม่หย่าขาดจากสามีเลยยังใช้ความคิดอยู่กับเขายังเกลียดชังเขาเกลียดชังนี่แหละที่ทำให้ทำลายล้างชีวิตของพี่รวมทั้งกระดูกของคุณพี่ด้วยให้มันกร่อนลงทุกวันเพราะความเกลียดนี่แหละโรคข้ออักเสบของพี่จึงไม่หายไม่มีหมอคนไหนจะสามารถรักษาได้ รวมทั้งพระเจ้าด้วยเพราะว่าพระเจ้าปรารถนาให้เราให้อภัย นะพี่น้องมันทำไม่ได้ไงเราถึงต้องมาพึ่งพระคุณ เข้าใจไหมคะโดยพระเจ้าโดยพระคุณพระเจ้าเราทำได้เหมือนเมื่อคืนนี้มีคนหนึ่งโทรมาหานะคะที่บ้านบอกว่าผมขอบคุณมากเลยมีพี่น้องท่านหนึ่งนะคะโทรมาบอกว่า รู้สึกติดหนังมากเลยติดการสปอยหนังนะคะแต่ว่าขอบคุณพระเจ้าจู่ๆมันก็หายไปเลยรู้สึกว่าไม่อยากดูหนังอีกเลยเหมือนเด็กๆหลายคนบอกว่าผมติดเกมมากเลยครับอาจารย์แต่จู่มันก็เบื่อขึ้นมาไม่อยากดูขึ้นมาเฉยเลยพี่น้อง นี่คือการทำงานของพระวิญญาณไง งั้นเราก็อยู่ที่บ้านเราก็ไม่ต้องมาหาพระเจ้าใช่ไหมคะถ้าเราทำอะไรได้เองทั้งหมดถ้าความปรารถนาที่เรามีแล้วเราทำได้เองบังคับใจเราได้เองเราคงไม่ต้องพึ่งพาพระเจ้าแต่เพราะเรามีพระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่และช่วยเหลือใช่ไหมคะให้เราสามารถบังคับใจตัวเราเองได้นะคะบอกว่าแล้วผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าดิฉันทำไม่ได้ค่ะดิฉันทำไม่ได้นะคะดิฉันรักเขาไม่ได้ยกโทษให้ไม่ได้ฉันไม่เกลียดแต่ก็ไม่รักด้วย นะคะ <laughs> นะอาจารย์บอกว่าคุณพี่จะเกลียดเขาได้ไงจะเลิกเกลียดได้ไงเมื่อยังไม่ได้รักเลย นะคะวันนี้พี่น้องวันนี้เราต้องเริ่มต้นแล้วผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าโอเคโอเคได้เลยถ้าสิ่งนี้มันจะทำให้เขาหายจากการเป็นโรคไขข้อกระดูกอักเสบเขาจะยินดีอธิษฐานแล้วเขาก็อธิษฐานในที่สุดนะคะ ผู้หญิงคนนี้ก็นั่งลงแล้วขัดขืนร้องไห้กัดฟันนะคะในที่สุดนางก็รู้สึกรักสามีขึ้นมาทีละนิดทีละนิดอธิษฐานเผื่อประทานพรให้แก่สามีและปกป้องเขาต่อจากนั้นฤทธิ์เดชของพระเจ้าก็เริ่มเคลื่อนไหวในตัวของเธอและหลังจากนั้น3เดือนเขาก็หายจากโรคนี้แบบ 100% นะคะ นะบาปต่อมานะคะ บาปเพราะความกลัว นะคะหลายครั้งเรามีความกลัวเกิดขึ้นในจิตใจนะคะบอกว่า ในสุภาษิตโบราณบอกว่าคนคร่ำครวญถึงสิ่งใดก็จะมีสิ่งนั้นเกิดขึ้นเหมือนคำเหนือบอกว่า กลัวแต้จังตายอายแต้จังเต่า แปลว่ากลัวจริงๆสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นนี่เป็นสุภาษิตโบราณของคนเหนือ คือเรากลัวมากๆหลายครั้งเราจะมีแนวโน้มเป็นโรคนั้นเหมือนที่ข้าพเจ้าเคยยกตัวอย่างว่ากลัวโควิดมากๆในที่สุดก็ได้เป็นนะหรือว่ากลัวนู่นนี่นั่นมันเป็นสิ่งที่แบบมารซาตานรอช่องนี้อยู่แล้วค่ะ รอช่องนี้อยู่แล้วเพราะว่าเมื่อกี้อย่างที่อ่านมันบอกว่าพระเจ้าไม่ได้ประทานจิต แห่งความกลัวใช่ไหมคะไม่ได้ประทานวิญญาณแห่งความกลัวถ้าพระเจ้าไม่ประทานแล้ววิญญาณนี้มันมาจากไหนล่ะ ก็มาจากอีกด้านไงค่ะฉะนั้นถึงต้องต่อต้านบอกว่าเราต่อต้านความกลัวเราต่อต้านเจ้าขอให้ออกไปนะคะมีครั้งหนึ่งมีผู้รับใช้พระเจ้าท่านหนึ่งนะคะมีความกลัวมากเลยพระเจ้าเรียกให้ออกไปเปิดโบสถ์นะคะเปิดโบสถ์แบบว่าเป็นหลัก เป็นแสนคนนะคะเขาบอกว่าตอนนั้นมีเงินอยู่ไม่เท่าไหร่แต่ว่างบประมาณที่ต้องทำโบสถ์พระเจ้าเรียกให้ไปทำโบสถ์ไหมคะมูลค่าทั้งหมดโดยรวมค่าก่อสร้างค่าทุกอย่างรวมทั้งหมด50ล้าน50ล้าน50ล้านบวกกัน3ครั้งเป็น150ล้าน เขาบอกพระเจ้าครับแต่ว่าเงินในบัญชีของโบสถ์มีอยู่ 50,000 พอเรียกคุยกับคณะกรรมการทั้งหมดกรรมการบอกว่าอาจารย์ก็เป็นได้แต่ศิษยาภิบาลน่ะเป็นนักธุรกิจไม่ได้เลย 50,000 จะไปสร้างโบสถ์150ล้านได้ยังไงบอกว่าพระเจ้าบอกว่าเราไม่ได้เรียกให้เจ้าไปปรึกษากับมนุษย์ ให้ปรึกษาพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าจะทำยังไงและพระองค์ก็บอกเป็นแผนเลย1 2 3 4 5แล้วปัจจุบันนี้ก็มีโบสถ์นั้นเกิดขึ้นเป็นโบสถ์ที่ใหญ่สุดในโลกไปแล้ว นะคะพี่น้องวันนี้เนี่ยหลายครั้งพระเจ้าให้เราทำโปรเจกต์ใหญ่ธุรกิจบางอย่างเนี่ยพระเจ้าบอกเราจะให้เจ้าทำสิ่งนี้พี่น้องอย่าเพิ่งเถียงพระเจ้านะ ไม่ อะไรอย่างเงี้ยนะพี่น้อง อันดับแรกขอพระเจ้าครับยังไง เวลาพระเจ้าบอกว่าให้ทำสิ่งนี้ พี่น้องไม่ต้องถามว่า why ทำไมอ่ะให้พี่น้องถามว่า how ทำอย่างไรครับบอกผมได้ไหมครับในเมื่อเรามีพระวิญญาณเป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์พี่น้องพระเจ้าบอกเราได้ เหมือนวันก่อนใช่ไหมคะไปเยี่ยมน้องพลอยน้องพลอยบอกว่าโอ้พระเจ้าทำสิ่งอัศจรรย์กับน้องพลอยมากเลยกำลังสระผมให้ลูกค้าอยู่ในร้าน สระอยู่ดีๆพระเจ้าบอกหยุดสระ ให้ไปที่ห้องเดี๋ยวนี้เลย สระผมลูกค้าอยู่นะคะก็หยุดแล้วก็ไปผลปรากฏว่าไปเจอบางคนกำลังเปิดกระเป๋าตังค์อยู่พอดีเลย นะคะ ก็ถามว่าพี่ทำอะไร อ๋อพี่นับ ดูทำไมตังเยอะ <laughs> คือหมายความว่าพี่น้องเห็นไหมคะบางครั้งเนี่ยพระเจ้าองค์นี้เป็นพระเจ้าที่ พูดกับเราได้นะคะคุยกับเราถ้าเรามีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดสนิทสนมพระเจ้าจะเตือนภัยเราเมื่อภัยมา และวันนี้เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะสระผมอยู่ ใช่ <laughs> ไหมคะพระเจ้ามีกำลังจะมีโจรขโมยเงินไปแล้วเขาก็ให้ผลที่ดีนะคะว่าเขาช่วยนับดูว่ามีเท่าไหร่ <laughs> นะว่าถ้าพี่ไม่มีบอกได้นะคะแต่ไม่ต้องมาช่วยนับเวลาที่หนูไม่อยู่เนาะนะคะอันนั้นก็เป็นสิ่งที่นะคะวันนี้ความกลัวเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งที่ทำให้พระเจ้าทำงานไม่ได้ถ้าพระเจ้าใช้พี่น้องทำโบสถ์ถ้าพระเจ้ามาเล้าใจหลายรอบพี่น้องก็ถามมาเลยว่าพระเจ้าขาทำอย่างไรนะคะ ขอพระเจ้าตอบด้วยขอพระวิญญาณบริสุทธิ์สอนลูกด้วยนะคะบาปต่อมานะคะเป็นบาป ของความน้อยเนื้อต่ำใจ นะคนจำนวนมากมีความน้อยเนื้อต่ำใจในชีวิตมีปมด้อยและมักจะตัดสินใจทำอะไรไม่ได้ความน้อยเนื้อต่ำใจนี้เป็นบาปชนิดหนึ่งนะคะที่ร้ายแรง ถ้าบุคคลใดรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจมากเพราะว่าอาจจะเคยโตมาในสลัมหรือแหล่งยากจนแหล่งเสื่อมโทรมก็ยากนักที่จะฉุดเขาออกมาจากความรู้สึกแบบนั้นเขาอาจจะประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานแต่ในที่สุดก็จะอุทิศตัวให้กลายเป็นคนพ่ายแพ้ในที่สุด ตราบใดก็ตามที่คนคนนั้นมีท่าทีแบบนี้เราไม่อาจจะช่วยเขาได้ฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือให้เขาสลัดทิ้งขอให้พระเจ้านำพาเอาความน้อยเนื้อต่ำใจนี้ออกไปนะแล้วก็มีข่าวเกิดขึ้นนะคะว่าบางทีมีเหตุการณ์ที่พี่ฆ่าน้อง น้องฆ่าพี่เพราะว่าพ่อแม่รักไม่เท่ากันประสบโอกาสนะมีหลายครั้งเราเห็นสังเกตดูว่าสะสมมานานแล้วว่าพ่อรักไม่เท่ากันหรือแม่รักไม่เท่ากันที่สุดเมื่อสบโอกาสก็ฆ่าเลยนั่นมันเกิดจากวิญญาณของความน้อยเนื้อต่ำใจนะคะแล้วก็ อย่างแบบมี อย่างเหตุการณ์นี้อาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์ก็มีเหตุการณ์ที่ เนื่องจากว่าเปิดโบสถ์ใหม่ๆนะเนี่ยมีคนมาเชื่อจำนวนมากอย่างรวดเร็วแล้วก็มีคนได้รับการรักษาโรคจำนวนมากนะคะหลายครั้งก็ไม่เป็นที่ที่เข้าใจก็ถูกเรียกไปชุมโดยคณะผู้นำ นะคะแล้วก็บอกว่าคุณทำอย่างเงี้ย มันไม่ถูกต้องนะคุณพูดภาษาแปลกๆที่ประชุมใช่ไหมทำเสียงประชุมโหวกเวกโวยวายไม่ถูกต้องขอยึดคืน ยึดใบศิษยาภิบาลคืนนะคะเขาบอกว่าเขาจมอยู่กับความรู้สึกของความน้อยเนื้อต่ำใจมาเป็นเวลานานมากเลยในสุดพระเจ้าก็บอกว่าเจ้าจะรู้สึกแบบนี้ไม่ได้ ต้องแบบถวายเกียรติพระเจ้าต้องให้อภัยนะคะแล้วก็ยกโทษแล้วก็ในสุดก็กลับไปเป็นพรในสุดอาจารย์ก็ได้กลับไปเป็นพรคือเป็นหัวหน้าของกลุ่มคนตรงนั้นทั้งหมดนะคะ ตัวของเราเองในคริสตจักรของเราเราไม่ได้มีความรู้สึกว่าเราคือแบบที่หนึ่งเราคือทุกคนต้องมาคริสตจักรไม่มีความคิดแบบนั้นเลยนะคะคริสตจักรแห่งนี้เป็นคริสตจักรของพระเยซูบางคนท่านอาจจะมาด้วยแบบอย่างมา ผูกพันตัวเพราะอยากจะเรียนรู้บางอย่างเราก็ไม่ได้ห้ามนะคะหรือบางครั้งพี่น้องอาจจะพระเจ้าเรียกมาให้มาผูกพันตัวเป็นสมาชิกหรือบางท่านอาจจะเพียงแค่แวะเข้ามาเพื่อว่าศึกษาเรียนรู้ต่างๆพี่น้องเราเอื้อเฟื้อเสมอเพราะว่าหัวใจพระเยซูคือมีแต่ความรัก ไม่มีความเกลียดชังในที่ที่มีพระเยซูอยู่มีความรักของพระเยซูเราไม่มีความเกลียดชังไม่มีการเปรียบเทียบไม่มีการถือว่าใครดีกว่าใครพระคัมภีร์บอกว่า จงถือว่าผู้อื่นดีกว่าตัวให้ท่านอย่ายกตนข่มท่านแต่เห็นว่าผู้อื่นดีกว่าตัวเสมอและมีความรักอยู่เสมอเราไม่สามารถรับใช้พระเจ้าไปในวินาทีแบบเรารักพระเจ้ามากเลยแต่เราก็เกลียด นะเรานมัสการเรานำเสียงกันสรรเสริญในใจเราก็แบบ เย็นนี้ต้องคุยกันต่อแล้ว กับสามีเราอย่างเงี้ยค่ะคือหมายว่าคอยดูนะไอ้คนนั้นนะเดี๋ยวแต่แล้วเราก็สวัสดีค่ะเนี่ยเรามีสองหน้าได้เราสามารถปรับหน้าได้ ว่าหน้านี้คือหน้าฝ่ายวิญญาณและหน้านี้คือหน้าคนคุ้นเคยนะคะพี่น้องเราจะไม่เป็นแบบนั้นนะเราจะไม่เป็นคนที่แบบเหมือนทำได้ในสองบุคลิกเราเป็นยังไงเราก็เป็นอย่างนั้นธรรมชาติชีวิตของเราที่สองเป็นยังไงเราก็เป็นกับพระเจ้ายังไงเราก็เป็นกับมนุษย์แบบนั้นนะคะนี่วิญญาณความน้อยเนื้อต่ำใจของอาจารย์ท่านนี้ก็บอกว่าข้าพเจ้าคิดตลอดเวลาว่าวันหนึ่งนะจะทำให้ดูเลย เอาให้มันรู้กันไปเลยว่าของฉันเนี่ยมันดีแค่ไหนพวก คุณเนี่ยจะต้องมาก้มหัวให้กับฉันนั่นเป็นวิญญาณที่ไม่ถูกต้องเลยนะคะแต่ว่าเราจะต้องมีความถ่อมใจมีชีวิตที่เหมือนกับถวายเกียรติพระเจ้าถ้าพระเจ้าอวยพรเราพระเจ้าก็อวยพรคนอื่นได้ด้วยเราไม่ควรจะรู้สึกเมื่อดาวดวงหนึ่งส่องสว่างเราไม่ควรจะรู้สึกเมื่อเทียนอีกดวงนึงมันสว่างมากๆเลยพี่น้องเราอยู่ท่ามกลางโลกที่มืดมิด ตอนนี้ถ้ามันจะมีใครสักคนที่จุดเทียนขึ้นมาอีกสักดวงอีกสักดวงอีกสักดวงพี่น้องมันย่อมดีและมีประโยชน์สำหรับความมืดนั้น นะคะถ้าเรามีใจเปรียบเทียบ วิพากษ์วิจารณ์หรือว่าแบบแบ่งแยกพี่น้องสิ่งนั้นไม่ได้มาจากพระเจ้านะเพราะไม่ใช่ความรักนะคะนั้นวิญญาณแห่งความน้อยเนื้อต่ำใจนี่เป็นอุปสรรคมากแล้วมีผู้ชายอยู่คนหนึ่งค่ะเขาบอกว่าเขาน้อยเนื้อต่ำใจเพราะว่าเขาประสบความล้มเหลวมากในธุรกิจการงานนะคะบอกว่าผู้ชายคนนี้มาที่โบสถ์นะคะวันนั้นเล่าให้หลายคนฟังว่าเขียน ใบว่าจะถวายเงิน 2,000 บาทแล้วภรรยาก็บอกว่าอย่าไปเชื่อเลยสามีของฉันมันเป็นบ้า นะคะแต่ว่าหลังจากนมัสการเสร็จปุ๊บผู้ชายคนนี้ก็ขึ้นไปหาศิษยาภิบาลบอกว่าผมไม่ได้บ้านะครับ แต่ก่อนเนี้ยผมเคยทำงานโรงงานปุ๋ยแต่ประสบความล้มเหลวต้องขาดทุนและเป็นหนี้มากมายผมกลุ้มใจมากจนเสียสติจึงส่งตัวไปรักษาวิธีการต่างๆบางทีก็ช็อตไฟฟ้าแต่ก็ไม่หายวันนี้ผมมาฟังคำเทศมันแตะต้องใจผมมากผมเลยอยากจะเขียนพันธสัญญาถวายนะบอกว่า แต่ว่า ผมอยากจะบอกนึงว่าผมไม่มีเครดิตแล้วนะผมเคยเจ็บป่วยเคยสติดีเคยมีหน้าที่การงานแต่ตอนนี้ไม่มีเหลือเลยเครดิตก็ไม่เหลือไม่มีใครสนใจอีกสูญเสียเพื่อนฝูงนะคะเสียมีหนี้สินท่วมตัวกำลังจะล้มละลายด้วยนะชีวิตผมไม่มีความหมายเลยครับอาจารย์ อาจารย์บอกว่า ไม่ครับชีวิตของคุณมีความหมายนะคะเพราะว่าคุณนั้นอยู่ในพระเยซูคริสต์นะเดี๋ยวนี้ฤทธิ์เดชทั้งหมดของพระเจ้านั้นอยู่ในคุณแหล่งทรัพยากรทั้งหมดมาถึงคุณแล้วนะมีพระสัญญาถึง 8,000 ประการในพระคัมภีร์ที่ถึงคุณ คุณจะมีชัยชนะนะคุณจะมีความหมาย ในสายพระเนตรของพระเจ้าแล้วคุณจะมีอนาคตต่อไปนะคะสำหรับผมควรทำอาชีพอะไรดีแล้วตอนนั้นผู้ชายคนนั้นก็คิดขึ้นมาอย่างหนึ่งคือเขาก็ทำอาชีพเกี่ยวกับขายเกลือนะคะจนกระทั่งเมื่อเขามาโบสถ์เรื่อยๆนะคะ ยึดอาชีพขายเกลือตอนแรกก็เป็นกิจการเล็กๆอยู่ต่อไปภายหลังนะคะเขาเริ่มเรียนรู้พันธสัญญาของการหว่านการถวายนะคะแล้วเขาก็มีกิจการที่ใหญ่โตมากขึ้นยังไม่หยุดยั้งในสุดขยายใหญ่โต แต่มีอะไรเกิดขึ้นคะวันหนึ่งมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ ในวันนั้นมีพายุฝนหล่นลงมานะคะจากฟ้าเลยโครมใหญ่นะคะโรงงานเกลือของชายผู้นี้ถูกน้ำท่วมจนหมดเลยข้าพเจ้าในฐานะศิษยาภิบาลก็ตกใจมากนะคะเวลาบ่ายถึงฝนจะหยุดตกแล้วข้าพเจ้ารีบวิ่งไปที่โรงงานของผู้ชายคนนี้เป็นคนแรกเลย ผู้ชายคนที่เคยเสียสติเป็นบ้านะคะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยหลังจากน้ำท่วมผ่านพ้นไปมีแต่เกลือเท่านั้นที่ละลายหายไปหมดพร้อมกับน้ำพี่น้องมันได้เกิดขึ้น อีกระลอกสองนะคะข้าพเจ้าก็เดินเข้าไปใกล้ๆที่โรงเก็บเกลือแล้วก็เข้าไปใกล้ๆแล้วก็เข้าไปทักทายบอกว่าคุณครับ ยังโอเคอยู่ไหม นะคะเขาบอกว่า เวลานั้นผู้ชายคนนั้นกำลังนั่งร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าอยู่กลางโรงเก็บสินค้านั้น นะ ข้าพเจ้าพิจารณาเขาว่าเขายังปกติดีหรือเสียสติไปแล้วเข้าไปถึงใกล้ตัวบอกว่าอาจารย์ครับ ผมสบายดีอยู่ครับ ไม่เป็นอะไรแล้วเพราะว่าเวลานี้ผมมีทรัพยากรทั้งหมดที่มาจากพระเจ้านะคะน้ำอาจจะพัดพาทรัพยากรทั้งปวงผมไปน้ำไม่อาจจะพัดพาเอาพระเจ้าองค์นี้ไปจากผมได้ ผมจะหยิบเอามาใช้ทุกสิ่งทุกอย่างนะจากพระคัมภีร์ด้วยการอธิษฐานด้วยความเชื่ออาจารย์คอยดูก็แล้วกันว่าขอเวลาอีกสักหน่อยผมจะก่อธุรกิจตัวใหม่ขึ้นมาได้อีก นะคะนั่นหมายว่าชายผู้นี้เป็นปกติดูประการเขาไม่ทนทุกข์อีกต่อไปไม่น้อยเนื้อต่ำใจอีกต่อไปนะเวลานี้เต็มไปด้วยชัยชนะของพระเจ้าแล้วตอนนี้เขาก็เป็นนักธุรกิจที่ขายยิ่งมากกว่าเกลือก็ทำอีกหลายธุรกิจมากเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า นะคะ น้องเห็นไหมคะว่าเราตัดสินใจได้นะพี่น้องแน่นอนเราเคยล้มเหลวแต่วันนี้เมื่อเรามีพระเจ้า เรามีพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่และเป็นเจ้าของทรัพยากรมากมายบนโลกใบนี้นะคะเอเมนและบาปสุดท้ายนะคะบาปเพราะความผิด นะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบาปนะความรู้สึกผิดเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้หลายคนต้นทนทุกข์ทรมานเป็นบาปชนิดที่4ที่หลายครั้งเรารู้สึกฟ้องผิดเราขอโทษไปแล้วแต่เรารู้สึกฟ้องผิดกับตัวเองเช่นเราไม่ให้อภัยพ่อแม่เราให้อภัยไปแล้วแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราผิดจังเลยทำไมเราถึงทำแบบนั้น ไม่ให้อภัยตัวเองพี่น้องเคยไหมคะที่เราไม่ให้อภัยตัวเอง เรารู้สึกไม่อยากมองหน้าตัวเองเลยเราผิดมากเลยเหตุการณ์นี้พี่น้องนั่นก็เป็นอีกหนึ่งวิญญาณที่มารซาตานหลอกลวงเรานะคะบาปเพราะความผิดเป็นยังไงนะคะมีเหตุการณ์หนึ่งที่ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะมาพร้อมกันสามีภรรยา นะคะสามีภรรยาเขามาด้วยอาการที่ซูบผอมมากและใกล้จะตายทั้งที่เป็นผู้หญิงที่สวยมากอาจารย์ก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณครับผู้หญิงคนนี้ก็เลยบอกว่า ไม่มีอะไรค่ะดิฉันแค่ป่วย และอาจารย์ก็ถามว่าคุณครับคุณพอจะบอกความจริงกับผมได้ไหมครับมีบางเรื่องที่คุณปกปิดผมอยู่ ผู้หญิงคนนั้นบอกคุณเป็นตำรวจเหรอ ถึงมาถามอ่ะบอกว่าคุณต้องการได้รับการรักษาไหม ถ้าเวลานี้คุณยอมรับคุณจะรับการรักษาจากพระเจ้าเพราะคุณกำลังจะตาย ผู้หญิงคนนั้นก็เลยบอกว่า ได้ค่ะ ดิฉันมีความผิดบางอย่างคือดิฉันได้มีความสัมพันธ์กับ พี่เขย ดิฉันรักพี่สาวของดิฉันมากเขาเลี้ยงดูดิฉันมาเหมือนกับเป็นพ่อและแม่ แต่ตอนที่ลูกพี่สาวไปคลอดลูกคนสุดท้องดิฉันนั้น ได้มีโอกาสมีความสัมพันธ์กับพี่เขยของตัวเองนะแล้วพี่เขยก็หลงรักดิฉันมากและนั่นแหละค่ะเป็นช่วงเวลาที่ดิฉันนั้นมีความสัมพันธ์จนกระทั่งตั้งครรภ์และไปทำแท้งอยู่หลายครั้ง นะคะในที่สุดดิฉันก็ทนไม่ไหวกับความรู้สึกผิดที่ทำผิดต่อพี่สาวตัวเองพี่สาวแท้ๆนะคะ ก็เลยตัดสินใจ เจอผู้ชายคนไหนที่เข้ามาแสดงความรักแต่งงานเลย นะคะแล้วก็เจอผู้ชายคนนี้ที่ดีมากๆแล้วก็มีลูกด้วยกันมา3คนทุกวันนี้อาจารย์เชื่อไหมคะว่าดิฉันไม่สามารถส่องกระจกได้ เพราะว่าดิฉันไม่อยากมองเห็นความขยะแขยงของโสเภณีคนนี้ ไม่อยากมองเห็นหน้าตัวเองทุกครั้งที่ลูกเรียกว่ามาม่าคุณแม่นะ คือมันเหมือนกับเสียดแทงว่าดิฉันเป็นคนไม่ดีฉันเคยทำผิดพลาดฉันเคยมีความสัมพันธ์ มาแล้วแล้วผู้ชายที่แสนดีคนนี้กับลูกลูกไม่ควรจะเจออย่างนี้เลย ผีมารก็ซาตานก็หลอกเขาอย่างนั้นนะเขาอยู่ในความฟ้องผิดกินข้าวไม่ได้นะอยู่อย่างนั้นมาหลายปี อาจารย์ก็บอกว่า เอางี้เขาก็เลยถามพระวิญญาณว่าพระวิญญาณลูกควรจะต้องตอบผู้หญิงคนนี้ว่าอย่างไร เขาบอกว่าคุณครับถ้าอย่างนั้นให้คุณเนี่ย จินตนาการว่าถ้าวันนี้โยนก้อนหินลงไปในน้ำ คุณคิดว่าก้อนหินของคุณเนี่ย มันจะเสียงดังยังไงถ้าผมมีก้อนหินหนึ่งก้อนคุณมีก้อนหินหนึ่งก้อนแล้วเราโยนไปข้างหน้านะคะ ของอาจารย์ก็คงดังจ๋อม <laughs> เพราะว่าความผิดของอาจารย์ก็คงไม่มากแต่สำหรับดิฉันมันอาจจะแบบโครมตุ้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเขาบอกว่าครับ ถามว่าหินก้อนนั้นมันไปที่ไหน มันก็ลงไปในน้ำ ไม่ว่าจะก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่ในสายพระเนตรพระเจ้า พระเจ้ามองลงมาทุกบาปเท่ากันหมด คุณกับผมเราทำบาปแต่บาปเราต่างกันแต่ล้วนแล้วแต่ต้องลงไปที่นรกบึงไฟถ้าคุณไม่รับการอวยพรการช่วยเหลือจากพระเจ้าเวลานี้ให้คุณสารภาพบาปและรับการช่วยเหลือนั้นจากพระเจ้าสารภาพและยกความบาปผิดนั้นจากพระองค์คุณจะรับมีเสรีภาพแล้วอย่างนี้ก็ก้มศีรษะหลับตาแล้วก็อธิษฐานขอการยกโทษจากพระเจ้า One touch from heaven พระเจ้ายกเอาความผิดบาปออกไปโล่งเลยค่ะเงยหน้าขึ้นมานี่คือเขาไบรท์มากเลยพี่น้องวันนี้ชีวิตของเราหลายครั้งเราจมปลักอยู่กับความรู้สึกผิด แล้วผีมารซาตานก็ทำให้เรารู้สึกแบบนั้นทำให้เราไม่เป็นอิสระทำให้เราป่วยไข้ ใช่ไหมคะทำให้เราไม่สามารถหายได้จากโรคภัยไข้เจ็บอย่างถาวรเป็นแล้วกลับมาเป็นอีกนะคะหรือว่าเป็นคนส่งต่อสิ่งที่ไม่ดีอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าพี่น้องเนี่ยมีหัวใจแห่งการเก็บมันเอาไว้นะเรามีสิทธิ์ที่จะล้างออกไปเรามีพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพต้องการอวยพรเราให้เราอยู่บนโลกนี้อย่างมีความสุข บนโลกนี้จนถึงวันตายแล้วตายแล้วก็ไปอยู่กับพระเยซูอีกไม่ปรารถนาเรามีความทุกข์เลย นะวันนี้ก็ขอหนุนใจพี่น้องนะคะว่าพี่น้อง พระเจ้าประทานสิทธิอำนาจให้ที่ริมฝีปากของเราความเป็นและความตาย อยู่ที่ลิ้นของเราหัวใจเราจิตใจเรา เราสามารถขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าได้พี่น้องไม่มีใครทำร้ายเราได้ถ้าเราไม่อนุญาตความป่วยไข้ไม่สามารถมาทำร้ายเราได้ถ้าเราไม่เปิดประตูพี่น้องล็อกประตูให้แน่นหนานะคะ โดยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องให้พระเจ้าเตือนเราว่าถ้าพระเจ้าเตือนเราเรื่องนี้กลับใจทันทีไม่บ่มบาปไม่เก็บบาปนะคะแล้วก็ไม่ส่งต่อบาปให้ใครด้วยนะคะวันนี้ก็ขอหนุนใจพี่น้องนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าประทานให้พระสัญญาของพระองค์นั้นเป็นจริงเสมอนะคะและเราแต่หน้าที่เป็นลูกของพระเจ้าเราได้รับสิทธินั้นเดี๋ยวนี้นะคะเอเมนสรรเสริญพระเจ้าค่ะ